ครับสวัสดีเพื่อนๆนะครับได้เวลามาเสิร์ฟความอร่อยอีกแล้วนะครับวันนี้เป็นเมนูผัดพริกหยวกไก่นะครับผมหรือว่าไก่ผัดพริกหยวกนะครับแล้วแต่จะเรียกกันนะครับผมเดี๋ยวจะบอกวิธีการทำนะครับทำง่ายทำอร่อยแล้วก็สะอาดด้วยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวแกต้อมจะแนะนำนะครับทุกขั้นตอนเลยนะครับผมอย่าลืมนะครับกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับนี่ครับหน้าตาน่าทานไหมครับ ก็จะเจอเจอกันทุกวันนะครับเช้าๆนะครับเพื่อนๆวันไหนที่ทำกับข้าวนะครับสูตรทำอร่อยขายดีเมนูประหยัดนะครับสำหรับไก่ผัดพริกหยวกนะครับวัตถุดิบก็จะมีพริกหยวกนะครับเอาเลือกพริกหยวกที่สวยๆสดๆนะครับเพื่อนๆอ่าแล้วก็เนื้อไก่นะครับเป็นอกไก่หรือว่าเนื้อไก่ ตามชอบนะครับผมแล้วก็มีหอมหัวใหญ่พริกแดงจินดาต้นหอมนะครับ อ่านี่ครับนี่ครับอ่าเรียกว่าเป็นการรังสรรค์เมนูอร่อยให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นพริกน้ำปลานะครับผมพริกน้ำปลาสามรสนะครับเครื่องปรุงก็จะมีน้ำตาลทรายน้ำพริกเผาพริกไทยป่นนะครับซีอิ๊วขาวซอสปรุงรสน้ำมันหอยอ่านี่ครับแล้วก็น้ำมันพืชนะครับเพื่อนน้ำปลาทิพรสนะครับอ่านี่ครับ สำหรับพริกหยวกนะครับผมผ่านะครับแล้วก็เอาเมล็ดออกนะครับแล้วก็หั่นตามชิ้นที่แอตอมทำเลยนะครับเพื่อนๆแล้วส่วนต้นหอมก็หั่นเป็นท่อนๆนะครับอ่าประมาณนี้นะครับพริกแดงจินดากระเทียมสับให้เรียบร้อยนะครับทุกอย่างล้างให้เรียบร้อยก่อนนะครับส่วนไก่นะครับก็ล้างให้ให้ดีนะครับแล้วก็หมักไว้สักสิบนาทียี่สิบนาทีนะครับหมักด้วยซีอิ๊วขาวซอสปรุงรสน้ำมันพืชนิดนึงอ่าคลุกเคล้าไปนะครับทำให้เนื้อไก่เขานุ่มด้วยนะครับเพื่อนๆไม่แข็งกระด้างนะครับอ่านี่ครับสูตรง่ายสูตรทำดีนะครับอ่าเดี๋ยวแอดตอมจะบอกวิธีการผัดนะครับเพื่อนๆอ่าเดี๋ยวเราก็ใส่น้ำมันพืชไปนิดนึงแล้วก็ใส่กระเทียมลงไปผัดให้หอมนะครับอ่านี่ครับ ความหอมเริ่มเกิดแล้วนะครับเพื่อนๆอ่าตามด้วยใส่ไก่ลงไปเลยนะครับกับปริมาณเอานะครับเพื่อนๆ ชอบเนื้อสัตว์มากเลยชอบเนื้อสัตว์น้อยนะครับแล้วแต่นะครับเพื่อนๆ <laughs> เมนูประหยัดอีกหนึ่งเมนูที่แอดต้อมแนะนำวันนี้นะครับอ่าก็ใส่เนื้อไก่นะครับเพื่อนๆผัดไก่ให้พอสุกนะครับ อ่าแล้วก็ ใส่หอมหัวใหญ่ลงไปเลยนะครับอ่า หอมหัวใหญ่ก็มีความหอมและก็มีความหวานหน่อยๆนะครับเพื่อนๆ ตามด้วยซอสหอยนางรมนะครับ อ่าซีอิ๊วขาวซอสปรุงรสอ่านะครับใส่ลงไปเลยนะครับ ใส่อย่างละหน่อยๆนะครับกะปริมาณเอานะครับแอตตอมก็จะไม่บอกว่าใส่กี่ช้อนชากี่ช้อนโต๊ะนะครับเพราะว่าแต่ละท่านทานรสชาติไม่เหมือนกันนะครับตามด้วยใส่น้ำพริกเผาไปหน่อยนะครับมีความหวานนะครับน้ำพริกเผาหอมมีความเผ็ดหน่อยๆนะครับเพื่อนๆ ทำให้อาหารมื้อนี้มีรสชาติกลมกล่อมยิ่งขึ้นนะครับ อ่าผัดคลุกเคล้าให้ทั่วเลยนะครับ ใครอยู่บ้านใกล้ๆนี่รับรองได้กินอาหารทุกๆวันนะครับเพื่อนๆ โรยด้วยพริกไทยป่นลงไปนิดนึงนะครับผมแล้วก็หยอดน้ำปลาลงไปหน่อยนะครับตอนนี้เนาะนะครับผมแล้วก็ตามด้วยการใส่พริกหยวกลงไปเลยนะครับพริกหยวกไอ้ต้อมก็เอาเมล็ดออกนะครับอ่าแล้วก็ตามด้วยพริกแดงนะครับ อ่าน่าทานจริงๆเลยครับเพื่อนๆถ้าเป็นร้านอาหารตามสั่งนะครับอ่าสำหรับเมนูนี้ขายดีนะครับเพื่อนๆครับ ชิมรสชาติด้วยนะครับขาดเหลืออะไรนะครับ เติมน้ำนิดนึงนะครับผม แอตตอมก็ชอบผัดแบบน้ำขลุกขลิกนะครับผมเพื่อนๆ อ่าพริกไทยป่นนะครับ หอมจริงๆครับหอมขนาดยังไม่เสร็จยังน่าทานขนาดนี้นะครับเพื่อนๆ <laughs> ตามด้วยการเหยาะซีอิ๊วดำไปนิดนึงนะครับผมเพิ่มสีสันให้เขาน่าทานยิ่งขึ้นนะครับ อ่านะครับ อ่าความหวานยังไม่พอนะครับเพิ่มความหวานนิดนึง <laughs> อ่าเมนูนี้ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับอ่ารสชาติกลมกล่อมมากครับแล้วก็โรยต้นหอมไปนะครับผัดคลุกเคล้าสักครู่แล้วก็ตักใส่จานเลยนะครับเพื่อนนี่ครับเสร็จแล้วครับสำหรับเมนู ไก่ผัดพริกหยวกนะครับเพื่อนๆอ่านะครับอร่อยครับอร่อย อ่าก็เป็นเมนูที่แอตตอมแนะนำวันนี้นะครับเพื่อนๆลองไปทำทานนะครับ อร่อยครับนี่นะครับหน้าตาแบบนี้นะครับ อ่าแล้วก็ทานด้วยเคียงข้างด้วยพริกน้ำปลาสามรสนะครับอ่าที่ทำไว้ล่วงหน้าแล้วนะครับเพื่อนๆอร่อยครับอร่อยข้าวสวยร้อนๆนะครับผม น่าทานจริงๆครับไก่ก็มีความนุ่มด้วยนะครับอ่ารสชาติของน้ำผัดนี่เข้มข้นมากครับเพื่อนๆคลุกกับข้าวอร่อยมากเลยนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามช่องต้อมไว้นะครับผมมีเรื่องอะไรดีๆก็จะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับอย่าลืมนะครับมีไลฟ์สดนะครับทักทายกับเพื่อนๆตีห้าถึงหกโมงเช้าแล้วก็ช่วงเย็นก็ห้าโมงเย็นถึงหกโมงเย็นนะครับเข้ามาพบมาเจอมาทักทายคุยกันได้เลยนะครับผมอย่าลืมนะครับกดติดตามไว้ด้วยนะครับมาทานข้าวด้วยกันนะครับเป็นเมนูที่แนะนำวันนี้นะครับวันนี้นะครับ